สวัสดีครับท่านผู้ชมท่าน วันนี้พบกับผมในเกม Starbound มา เราจะสร้างตัวละครกันใหม่ ผู้ชายดีกว่า อืม ต้องเรื่องมากครับไปเลย ตั้งชื่อแม่งอะไรดี เอ่อ อืม เป็นไงวะ อ๋อ ดับเบิลยู เอ อ๋อ Space Bar กด E แล้วเราก็อยู่ในดาวดวงหนึ่ง ดาวที่ทุย ขุดดินแป๊บ อุ้ยติด ยังไงอะไรอะ เอ๊ะนี่มันคืออะไร เอ้ย เฮ้ย อ่าต้องสร้างงานศิลปะ เฮ้ยเฮ้ย โอเค เฮ้ย อ่ากูมีที่ขึ้นแล้ว มา กี่ใครทำกู กูจะเก็บไม่ให้หมดเลยมาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิวะ แนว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  มาดิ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 โอ้โดไม่กล้า อุ้ยอุ้ยแมงกาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงตายกลางอากาศสม เล่นกับใครไม่เล่นมันเล่นกับข้าไอ้น้อง เฮ้ย ไปละ ช่างเกะกะเหลือเกิน ไปละ ไปละ เอ้ยเอ้ย อู้หุยหุยหุย อืมฮึมฮึมมาไอเตี้ย มา แนว เฮ้ย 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 จ้า เฮ้เฮ้มึงหนีกูไม่รอดหรอกเอ้ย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  เจ็บนี้อีกนาน โอ้โห เจ็บนะ โอ้โหอีกตัว มา เฮ้ยกูจะตีมึงทางอากาศ โอ้ยเหี้ย damage เฮ้ย การลำเอ้ยการกระโดดแม่งลำบากชิบหาย เซ็งกับชีวิตจริงๆ เฮ้ย มัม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  ของดี โอ้ ขุดแป๊บ วาย มาดิวะ มาดิแน่อะ มา กูกล้าไฟกับมึง ว้า กูไอ้เหี้ยตีตีกูทำไม กูยังไม่ทันตีมึงเลย มาจัด ฮะอะไรอะ ทำไมอันนี้มันตียากอ๋อ อ๋อ อะไรของมันวะ เฮ้ย เฮ้ยชั่ว ชั่ว ศึกหนักครับ เข้ามา บันเรด เฮ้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  โอ้โห ชั่ว โอ้โห มาจิบจิบ หนักกว่านี้พี่เจอมาแล้ว แค่นี้ไม่มีอะไร เอาถ่านกับไอ้อันนี้ไปแล้วกัน ทำยังไงไม่ให้ข้าตก <laughs> อือหือนรกชัดๆ อืมมีทางขึ้นสองทางอะ โป๊ะติด ก็ทุบตรงนี้ออกนี่ ตายถือดาบ ว้าว เฮ้ยอุ้ยเฉียดนี่เฉียด นี่กากเอ้ย โอ้โห ยังไม่จบว่ะ ครับของแป๊บ ครับของค่ะ ไป ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นเฮ้ยเชี่ย โอ้ยเชี่ยกูเจ็บไอ้ มาจะ มามาฟันกูเหรอไม่ได้แอมกูหรอก แทบตาย เกือบไปแล้ว โอ้โหตัวเหี้ยอะไรอยู่ข้างบนนี่ล่ะ ลงมาที่ มาดีตุ๊ด เฮ้ย มาดิลงมาดิมาดิเฮ้ยนี่กูเปิดเลยอะเหี้ยกูตกอายอาย อุ้ย นี่เฉียด แบบดิจิตอล ฟันแบบดิจิตอลฟันแบบดิจิตอลฟันแบบดิจิตอล อืมทางตัน จะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย เราไม่ใช่คนโง่ ลาลาลา เฮ้ยเชี่ย เราไม่ได้โง่ ไปละเฮ้ย เฮ้ย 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 บอกแล้วเราไม่ได้โง่ หินเชี่ยอะไรวะเนี่ย นี่ อ่ะ เฮ้ยเชี่ย เชี่ยโดดได้อย่างกับสไปเดอร์แมนนะฮะ โดดสูงชิบหาย อืม ว้าย อุ้ยเชี่ยมาดิศาสตร์มาดิศาสตร์กูจะตายแล้วเฮีย ขอโทษอภัยในคำหยาบนะครับ ลืมตัว ไอ้อย่าอย่าอย่าคิดไฟ อ๋อ กากไอ้น้อง มีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหมน้อง เฮ้ย ทางอะไรวะ ทางอะไรวะ เห็นแล้วไม่กล้าลง กลัวตาย เออ กูลงแบบดิจิตอล นี่มีเอฟเฟกต์อย่างรอนี่ติดไฟ อือหือโอ้นี่ใช้ไฟส่องนำทางเลย เดินมาไกลขนาดไหนแล้วเนี่ย ยังไม่รู้ทางออกเลย ทางออกอยู่ไหนวะ คือมาได้ไง มีทางขึ้น เฮ้ยชาเฮ้ยชา หืม ทางหรือเขาเขาวงกตวะเนี่ย แม่ง ว้าย ยังจะไม่จบใช่ไหมชั่ว โอ้โหกูเจ็บกูเจ็บอืม มึงเจ็บชีวิตมึงเอ้ยกูเจ็บชีวิตมึงจบ ไป มาดิมามา มาจัดมาดิโหไม่กล้าไม่กล้ามาดิ เดี๋ยวเอ้ยนี่กูเปิดเลยอ่ะกูเปิดมึงแล้วอ่ะกูเอ้ยเอื้อ เอื้อนี่ กากว่า เทพกว่านี้มีอีกไหมอ่ะ เฮ้ยอะไรวะนะทางลงอะไรโอ้โห วาย ทางเดิมนี่หว่า เพลงโคตรน่าประจนภัยอ่ะ โอ้โหดิวโด ล้อเล่นครับ อืมกูต้องขุดไปละ หน้าที่กู นี่ชึบชึบว้ายทางลงเฮ้ย ติดหิน อะไรอ่ะ นี่มัน มันอาจจะเป็นสมบัติก็ได้ อะไรวะนะ เอ้ยมีอะไรมา โอ้โห เจออะไรแปลกๆขุดหมดแล้วครับ งานนี้ งานนี้ เฮ้ย จะลงไปสำรวจทางกัน โอ้ย ขอไปหยิบชิ้นนี้ก่อนโคโจ้ เอ๊ะนี่มันคืออะไร เปิดกี่ทีมันก็ไม่ได้เลย อะไรวะ ทางนี้มันช่างโล่งเหลือเกิน เฮ้ย พอพอ หาทางกลับบ้านก่อน ว้ายเชี่ย มึงไม่ได้แอมกูหรอกไอ้เตี้ยนี่มึงขึ้นขึ้นมากูก็ฟัน เข้าทางนี้ก่อน อะไรอ่ะ นี่มันโลกอะไรหรือ ช่างหน้าเนรขานเอ้ย ช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน เฮ้ยไอ้เหี้ย อ้าว ตายเลย ทีนี้ข้าจะไม่ยอม ข้าจะลงไปพิสูจน์ แล้วกูมาจากทางไหนวะ จะเดินไปได้ไง อ๋อข้าพอจำได้ ไอ้เหี้ย นี่มึงมา วาย มึงมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงนี่นี่คือการบทลงโทษ ไม่น่าใช่ทางนี้นะ วะดอ หรือว่าใช่ หรือว่า เราจะมาจากทางนี้ เอ้ยเราจะไปทางเอ้ยเราไปทางนี้ป่าวะ โอ้โหย มึง ว้าจ้า นี่ไงเราเจอไฟแล้ว วาย เชี่ยวอ้วนนี่กูขอนี่กูขอ นี่กูนี่ นี่ ไม่มีศัตรูคนใดที่จะ ผ่านมือข้าไปได้ อุ้ยนี่มึงมึงทำกูเหรอเออ โอ้เลือด เราจะสร้างทางพิเศษ สำหรับข้าไม่เคยกลัวใคร ว้าจ้า ว้าจ้าไอ้เหี้ยว้า ตรงทางนี้ข้าจำได้ โอ้โหย อ่าไอ้ไอ้เชี่ยตีไม่โดนแหลกด้วย เฮ้ยกระโดดนี่แบบดิจิตอล โอ้คอมคงเปิดไว้นานอ่ะนี่ว้ายอุ้ยนี่ตียากตีเย็น นี่เทคนิคการตี เทคนิคพี่เองน้อง มาไอ้ตุ๊ด เฮ้ยนี่กูฟันแล้วแล้วกูก็ตกมาเหมือนเดิมสไตล์กูไอ้ นี่ไม่ได้แอมกูหรอกนี่ นี่ อ่าเสร็จแล้วข้าก็ขึ้นไป เฮ้ย ขึ้นไปแป๊บ อ๋อไม่กระโดดให้วะ เออเฮ้ยอ้าว ใช่ทางนี้ปะวะ โอ้โหมึงตีกูมึงตีกูทำไมกูกูสาตีมึงก่อนนะ ใช่ทางนี้ปะวะ หรือว่า อาจจะใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะไม่ยอมแพ้ เฮ้ยนี่นะ ตีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 หิวแป๊บ นี่หิวแป๊บหิวแป๊บ เฮ้ย อืม เกือบแล้ว หิวแป๊บหิว นี่บันเดรด เข้ามาดิ นี่ไม่ได้อ้ำพี่หรอกน้อง ทางตัน เฮ้ย เฮ้ย ทางไหนวะเนี่ย หรือว่าทางนี้ เฮ้ย ว้าจ้า เข้ามา เฮ้ย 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 ไม่ได้แอมพี่หรอกน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกใจ แค่ตกใจแค่นั้นเอง ข้าจะลองเดินมาชนภัย อ่าอันนี้ทางตัน ข้าจะเดินไปเรื่อยๆ เผื่อมันอาจจะเป็นทางออก โอ้โห กูเจ็บอีกแล้ว โอ้โห มึง มึงทำกูเจ็บเหรอ ฮะ เฮ้ย ข้าเหมือนจะเจอทางแล้ว อืม หาตั้งนาน โอ้โห ตกไปตรงหน้า โอเค น่าจะกระโดดไปข้างบนมั้ง อื้อหือ มึงยิงไม่เคยพลาด มึงเป็นนักแม่นปืนเนี่ยวะ อ๋อ จำได้ว่าทางนี้ไม่ ไม่ จะไม่ไป กลับไปทางนี้ เฮ้ย โอ้โห เจ็บ อือหือ กูดีที่กูหลบทัน ไอเชี่ย